โอเคครับ เริ่ม นะเราก็จะมาพูดถึงตัวยาเพราะสมุนไพรเราเนี่ยก็ มันก็มีชื่อเรียกต่างๆนะครับได้หลายชื่อบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นบ้าง นะครับขึ้นอยู่กับต้นกำเนิดเขาบ้างนะครับอยู่ที่ไหนอย่างไร นะครับแล้วบางทีส่วนใหญ่ก็มีภาษาท้องถิ่นแล้วก็ชื่อที่เป็นทางการ แต่ในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งในที่นี้เราคงจะไม่ลงลึกขนาดนั้นเราคงจะเอาชื่อที่เราใช้บ่อยๆแล้วโดยใช้ reference หนังสือเป็นหลักนะ แล้วก็มาดูหน้าต่อไปอย่างต้นทิ้งถ่อนเนี่ยนะครับต้นทิ้งถ่อนก็เรียกว่าพญาฉัตรทัน นะวันนี้เราก็จะ โทษที อย่างนี้ วันนี้อาจารย์ก็จะเราจะคุยในเรื่องของ ตัวยาสองชื่อไปก่อน ส่วนงานที่จะฝากไปในสัปดาห์นี้ก็คือ ให้ทุกคนทำไฟล์หา รสสรรพคุณ ของ ตัวยาที่เราพูดกันในวันนี้ นะครับเช่นต้นทิ้งถ่อนเนี่ย ที่เราเรียกว่าพญาฉัตรทันเนี่ย นะครับ มันมีรสสรรพคุณอย่างไร นะให้เปิดหนังสือของเรานั่นแหละแล้วก็ทำเป็นไฟล์ PowerPoint ก็ได้หรือเป็นไฟล์ Word ก็ได้นะครับส่งมาให้กับที่อาจารย์ นะครับพวกเราจะได้มีส่วนร่วมในการค้นคว้า นะ แล้วก็ใครที่มีตัวยาแห้งแล้วเห็นให้ดูด้วย นะครับว่าตัวยาแห้งเปลือกหรือตัวยาที่เราพูดตรงนี้มันมีอะไรบ้าง ให้เรียนรู้ไปเลยให้คุ้น ตัวยาที่อยู่ในพิกัดนะครับ อาจารย์ คนที่มีตัวยาแห้งแล้วเนี่ยก็ไปทบทวนด้วยขณะที่เราเรียนในภาคทฤษฎีเราก็ควรดูตัวยาด้วยมันมีรูปร่างยังไง นะครับเราจะค่อยๆสะสมไป แน่นอนสมุนไพรมันเยอะก็จริงแต่เราก็ใช้เวลาพอสมควร ที่จะเรียนรู้แล้วก็ใช้เวลาสะสมไปนะครับไม่ต้องกังวล นะครับ ทิ้งถ่อนเราเรียกอย่างว่าพญาฉัตรทันนะตัวนี้จริงๆแล้วก็เป็นยาอายุวัฒนะเหมือนกันนะครับใช้อยู่ในตำรับที่เกี่ยวกับว่าอายุวัฒนะ ของผู้ชายเรานะครับปียาอายุวัฒนะอยู่ซึ่งใส่เปลือกต้นทิ้งถ่อนนะต้นเขาก็จะมีลักษณะเหมือน ตระกูลต้น ก้ามปูพวกนั้นนะฮะ ในโอกาสต่อไปถ้าใครไปเที่ยวไหนก็ลองต้องศึกษาดูต้นให้มันชัดเจนอีกทีนึงนะแต่งานที่ฝากไปตอนนี้ก็คือให้ไปหารสสรรพคุณส่งมากับอาจารย์ด้วยทีละตัวนะ ต่อไปก็ ทำไมมันไม่เดินหน้า <laughs> โอเคต้นตะโกนานะครับอันนี้ก็อยู่ตามนาเยอะเลยเดี๋ยวนี้ก็มาทำเป็นตะโกดัดกัน นะเราเรียกว่าพญาช้างดำเราจะเห็นว่าเปลือกต้นเขาออกดำๆเหมือนถูก ไฟเผา บางคนก็เรียกว่าดำเหมือนต่อตะโกเคยได้ยินไหม ตัวนี้จะเป็นเปลือกนอกออกสีดำๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ต้นตะโกมาทำไม้ดัดกันเยอะไปขุดตามไร่ตามนาแล้วก็มาทำเป็นบอนไซขายกันต้นละหลายตังค์เหมือนกัน นะครับโบราณเราใช้เปลือกของต้นตะโกนาเนี่ย นะครับมาทำยา เราเรียกว่าพญาช้างดำนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยาที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในยาพวกยาอายุวัฒนะนะครับ พวกเราลองทำไฟล์กลับมาดูว่าตัวนี้มีสรรพคุณอะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นยาบำรุงร่างกายเป็นยาอายุวัฒนะด้วยซ้ำนะครับ ตะโกนาหรือพญาช้างดำ ตัวนี้น่าสนใจนะครับหนาวเดือน5นะฮะในนั้นหนาวเดือน5เนี่ยเป็นไม้เถาชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็หาต้นลำบากมากแล้วทุกวันนี้อาจารย์เคยไปเจออยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่ต้นหนึ่ง แล้วในบางแหล่งก็พอมีบ้างซึ่งหาน้อยมาก ตอนนั้นเราไปที่ ธนโชติเราไปเที่ยวที่เขาหินซ้อน เจอไหมเจอเนาะ รู้สึกจะมีอยู่หนาวเดือน5นะครับที่อาจารย์ชี้ดู หรือเราเรียกว่าพระขันชัยศรีตัวนี้มีฤทธิ์ในการขับเหงื่อและลดไข้ลดความร้อนได้อย่างเร็ว แต่ก็เป็นยาอันตรายที่เขาบอกว่าถ้ากินมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ตัวเย็นจัดนะครับ ทำให้ตัวเย็นจัดแล้วเหมือนกับจะช็อกได้ ตัวนี้แต่มันก็น่าสนใจว่าถ้าเรามันเป็นตัวยาที่เหมือนกับลดไข้อย่างรวดเร็วเหมือนพาราเนี่ย พาราเซตามอลเนี่ยเวลาเรากินมันจะเกิดการขับเหงื่อเห็นไหม เกิดการขับเหงื่อแล้วก็ตัวเย็นขึ้นมา มันลักษณะคล้ายกันมาก แต่ตัวนี้ถามว่าใช้ปริมาณเท่าไหร่ นะครับในตำราเราก็ยังไม่มีข้อมูลมากว่าต้องใช้ขนาดไหนถึงจะพอเหมาะหรือใช้ขนาดไหนเกินเท่าที่ศึกษาดูยังไม่มีข้อมูลตรงนี้เท่าไหร่ นะครับแต่ก็เป็นตัวยาที่น่าสนใจ นะครับแล้วก็มีชื่ออีกอย่างว่า ฝนแสนหา นะครับหนาวเดือน5คุณคิดดูซิว่าเดือน5เดือน5นี่ร้อนไหม ร้อนเนาะแต่ยังหนาวได้อะถ้ากินตัวนี้ นะหรือฝนแสนหานี่หมายความว่าโอ้โหตกเยอะๆเยอะๆมากอากาศจะเย็นเลยใช่ไหม เขาก็เปรียบเทียบไปเราเรียกอย่างว่าพระขันชัยศรี นะครับเพราะฉะนั้นตัวยานี้น่าสนใจอย่างธนโชติถ้ามีการศึกษาวิจัยในอนาคตตัวยานี้อาจจะมาใช้เป็นยาสำเร็จรูปในการแก้ไข้ลดไข้อย่างรวดเร็วก็ได้แต่คงต้องควบคุมปริมาณโดส และก็ปริมาณ นะครับน่าสนใจตัวนี้เพราะว่าโบราณบอกว่าลดไข้ได้เร็วมาก นะครับ ทำไมเราจะมีตัวยาที่ทดแทนพาราได้ นะ ตัวนี้น่าสนใจนะฝากพวกเราด้วยถ้าใครมีโอกาสที่จะพัฒนา สมุนไพรตัวนี้ นะครับมีการเก็บศึกษาวิจัย ตอนนี้ได้ข่าว พี่คันชิตได้แนะนำเรื่องว่าได้เอาตอนนี้มีการวิจัยนะครับแล้วก็ทำเป็นรูปยาสำเร็จรูปของเป็นครีมนวดรักษาบรรเทาอาการพวกกล้ามเนื้อข้อเอ็นอักเสบนะครับโดยสกัดจาก เมล็ด อะไรครับลำไย เมล็ดลำไยนะครับตอนนี้อาจารย์กำลังทดลองใช้อยู่ก็พี่คันชิตเอาตัวอย่างมาให้ทดลองใช้ธนโชติรู้ไหม ของมช.ใช่ของมช.ก็ทำก็ออกมาเป็นรูปครีมแล้วครับ แต่กำลังอยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียนอยู่ นะครับช่วงนี้ก็เป็นการซื้อผ่านแล้วก็ทดลองใช้กัน นะครับ เขา ก็ปวดข้อปวดกล้ามเนื้อเหมือนไพลเนี่ยฮะ นะครับ ใช้สกัดจากเมล็ดลำไยเลยครับ ซึ่งทางมหาลัยมช.ได้ทุนจากสกว.นะ การ เม็ดอะไรครับอ๋อเม็ดกระทิงโรคกระทิงก็เป็นน้ำมัน ทีนี้ลำไยบ้านเรามันเยอะไง บ้านเรามันเยอะใช่ไหมเม็ดเราส่งอบแห้งอบอะไรเหลือเม็ดเหลืออะไรกันมาทำไงกันดี นะฮะก็ต้องแปรรูปออกมาสกัดสารสำคัญออกมา ก็คงลองติดตามกันดูนะ ต่อไปหนาวร้อนเดือน5โอเค นะตัวนี้ก็ร้อนแน่นอนตัวยา นะฮะตัวใบก็ลดร้อนนะครับตัวนี้ก็แก้โลหิตในเรือนไฟ แก้สันนิบาตโลหิต นะครับโลหิตในเรือนไฟก็หมายว่าในช่วงที่เรา คลอดบุตรแล้วเนี่ยนะครับมันเกิดการคั่งค้างของเลือด นะครับกินยาตัวนี้เข้าไปมันจะขับเลือดออกครับ ขับน้ำเข้าปลาขับเลือดเสียที่คั่งค้างออก นะครับ สันนิบาตโลหิตก็เป็นโรคที่เหมือนกับการติดเชื้อ นะเป็นการติดเชื้อเข้าในกระแสเลือดที่ในระหว่างที่ ก็คือการติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเอง นะครับ ในสมัยนี้อาจจะเรียกว่า septicemia นะครับสันนิบาตโลหิต นะขับฤดูนะพวกนี้เป็นยาลดร้อนพอกินเข้าไปก็ช่วยขับฤดูขับพยาธิ ต่างๆแก้โรคผิวหนังได้ นะส่วนต้นก็ลดร้อนทั้งหมดนะร้อนทั้ง5เลย ตัวนี้ก็มีฤทธิ์บำรุงธาตุบำรุงหัวใจแก้ไข้ตัวเย็นหมดสตินะครับ ไข้บางอย่างมีการตัวเย็นเลยนะเย็นเจี๊ยบเลย นะก็อาจจะต้องใช้ยาลดร้อนก็ไปแก้เหมือนกัน นะไข้เรามีหลายประเภท รากก็ลดร้อนแก้ฟกช้ำ อะไรได้กระจายโลหิตนะลดร้อนนี่ก็จะทำให้น่าจะหมายถึงเป็นการทำให้เส้นเลือดฝอยเราขยายตัว นะในแง่ของแผนปัจจุบัน นะครับไฟเดือน5หรือต้นมะไฟเดือน5หรือร้อนเดือน5นั่นเอง ถ้าพูดถึง เรามีสมุนไพรอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่ากระพังโหม นะตูดหมูตูดหมา ขี้หมาข้างรั้วนะ กระพังโหมใหญ่เนี่ยเราเรียกตูดหมูเวลาข้อสอบออกบางทีตูดหมูเรียกอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือกระพังโหมใหญ่เรียกอย่างว่าอะไร นะก็จำว่าหมูนี่ตูดใหญ่กว่าหมาไหม <laughs> หมูตูดใหญ่นะก็คือกระพังโหมใหญ่นะหมูตูดใหญ่ นะครับ ส่วนกระพังโหมเล็กก็คือตูดหมา นะ หมาตูดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะหมูตูดใหญ่หมาตูดเล็กแล้วกันจับง่ายๆนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือขี้หมาข้างรั้วก็เป็นกระพังโหมน้อยไปเลยโดดแยกออกไป พวกนี้เราคงจะเป็นไม้เถานะเป็นไม้เถาแล้วก็เลื้อยตามที่รกร้างว่างเปล่านะครับเหม็นมากเวลาเราไปใครเคยสัมผัสใครเคยดมกลิ่นไหม เคยเห็นไหม แต่ปรากฏว่ายาตัวนี้นะไอ้กิมเขาไปทำเป็นข้าวเกรียบ นะเป็นข้าวเกรียบว่าว นะครับเอาไปผสมมาทำเป็นข้าวเกรียบว่าวอร่อยกันข้าวเกรียบว่าวเคยเห็นไหมแผ่นใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาหาบขายอ่ะ นะครับ บางคนก็แต่ทางยาไทยเราเนี่ยก็ใช้เป็นยาลดไข้ นะแก้พิษตันซาง นะอยู่ในตำรับยาสามัญประจำบ้านที่เราเรียกว่ายามหาจักรใหญ่ นะซึ่งใช้แก้ตันซางสำหรับเด็กนะครับตัวนี้ใช้ลดไข้ลดความร้อนได้ขับพยาธิได้ นะครับก็ฝากพวกเราไปดูมาแล้วก็ส่งไฟล์มานะครับ นะตูดหมูใหญ่ตูดหมาเละ ตูดหมาเล็กนะครับส่วนน้อยก็คือขี้หมาข้างรั้ว นั้นมัน3ตัวมันอาจจะทำให้เราสับสนเวลาออกข้อสอบ นะครับ ส่วนผักบุ้งเราก็เรียกอันนี้ก็เป็นราชาศัพท์มาก่อนนี่เนาะผักทอดยอดนะครับผักทอดยอดผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ก็ลดเย็นนะครับลดเย็น นะแก้พิษ ฝีก็ได้นะครับ นะแก้พิษฝีพิษความร้อนตำพอกและผักบุ้งเองเนี่ยยังมีฤทธิ์ในการแก้พวกหนอนบุ้งพวกคันอะไรต่างๆได้ด้วยเวลาไปโดนหนอนบุ้งหนอนอะไรไม่มีตำลึงก็ใช้ผักบุ้งเนี่ยตำพอกได้เหมือนกันนะเป็นยาลดเย็น อยู่ในน้ำก็ลดเย็นจำไว้เนาะผักทอดยอด ผักกระเฉดเนาะคงรู้แน่กินกันอยู่ประจำ เราเรียกว่าผักรู้นอนนะครับ นะ ผักรู้นอน นะฝากพวกเราไปดูค้นคว้ามาว่าอันนี้ก็เป็นยาลดเย็นเหมือนกันใช้ลดไข้ลดความร้อน นะไม่ใช่ผัดกระเฉดนะต้องผักกระเฉดเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนแป๊บนึง ผัดกระเฉดเลยนะอยากกินผัก <laughs> อยากกินผัดกระเฉดมาก <laughs> กลายเป็นผัดกระเฉดเลย นะอันนี้ผักกระเฉดนะครับผักกระเฉด โอเค นะผักกระเฉดนะครับก็คือผักรู้นอน ก็เป็นการใช้ลดไข้ลดความร้อน นะครับแล้วก็แก้พิษฝีได้นะครับตำพอกได้เหมือนกัน อ๋อต้นนี้สำคัญเดี๋ยวเราจะไปเจอมากในพิกัดยาซึ่งเป็นยาเอกของเราเลยนะอยู่ในยาห้าราก ที่เราเรียกว่าต้นชิงชี่ นะต้นชิงชี่ นะอยู่ในยาห้าราก ยาห้ารากนะครับ ตัวนี้เรียกชื่ออย่างก็คือปู่เจ้าสมิงกุยนะซึ่งมีฤทธิ์ในการลดไข้ลดความร้อนนะครับ ตัวนี้ต้องอยู่เราใช้รากส่วนราก แต่ในปัจจุบันก็คงไม่ค่อยได้รากแล้วนะครับ ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันต้นชิงชี่ตอนนี้ นะยาห้ารากนี่เป็นยาเอกเลยที่ใช้ต้านเชื้อไวรัส ในแผนปัจจุบันแต่แผนปัจจุบันไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่อาจารย์ใช้ต้านไวรัสได้ดีมากนะครับพวกหวัดพวกอะไรโรคไข้พิษไข้กาฬโรคที่เกี่ยวกับไวรัส นะครับ นะต้นชิงชี่เราเรียกอย่างว่าปู่เจ้าสมิงกุยนะครับ ต้นยะนางนะอันนี้ก็อยู่ในยาที่อยู่ในยาห้ารากเหมือนกัน นะครับเถายะนางเป็นไม้เถานะครับคงจะรู้จักเวลาที่เรา กินหน่อไม้ต้มใบยะนางนั่นแหละนะครับ เราเรียกว่าปู่เจ้าเขาเขียว หรือหญ้าภักคินี นะตัวนี้ก็เอามาใช้เป็นเดี๋ยวนี้ก็เอาน้ำมีน้ำคั้นใบยะนางมาถอนพิษใช่ไหม ฤทธิ์ของมันก็ใช้รากนะใช้ใบก็ได้ แต่ถ้าดีก็คือได้รากเลยนะครับ รากมันก็ คนที่มีตัวอย่างยาก็ไปดูเนี่ยนะฮะรากยานางมีลักษณะเด่นยังไงนะจะมีวงเหมือนเป็นลายๆ ที่เราเรียกว่านางมีลายนะครับ พอเห็นหน้าตัดของเขาแล้วเนี่ยมันจะเป็นลายเป็นวงปีชัดเจน เราก็เลยเรียกว่านางมีลายนะ นางมีลายยายมีรู ยายมีรูก็คือเท้าใหญ่ม่อมนะ ไม่ใช่คิดนั่นไปนะ นางมีลายเป็นจุดจำนะครับนางมีลายยายมีรู นะครับก็คือเพราะฉะนั้นเถายานางก็คือปู่เจ้าเขาเขียวหรือหญ้าภักคินี นะฮะ อันนี้คนที่จะไปสอบก็ต้องเตรียมตัวยาสองชื่อด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นยารสขมเย็น นะฮะในแก้ไข้ถอนพิษผิดสำแดง นะแก้ไข้ลดความร้อนต่างๆได้ดีมาก นะ แต่เรารู้ว่าถามว่าถ้าเรากินยารสเย็นมากๆจะเกิดปัญหาอะไรได้ไหม เราเคยเรียนสรรพคุณยามาแล้ว จำไหม จำได้ไหม <laughs> เงียบ ยารสเย็นแสลงกับอะไรครับ ใครตอบได้ ถ้าเรากินสมมติยานางเนี่ยมันรสเย็นมากๆเนี่ยแน่นอนสรรพคุณมันลดไข้ลดความร้อนถูกไหม ถอนพิษผิดสำแดงอะไรต่างๆได้แต่ถ้าถามว่าบริโภคมากๆมีเกิดอะไรได้ ทำให้เกิดนะครับแสลงกับโรคลมนะครับ แสลงกับโรคลมเพราะโรคลมเนี่ยตกถูกกับยาร้อน นี่ถ้าคนมีลมเยอะๆไปกินยาเย็นมากๆก็ก่อให้เกิดลมกองหยาบได้ นะครับ ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เหมือนกันงั้นยาทุกอย่างมีคุณมีโทษหมดนะครับอย่ามองว่ามีประโยชน์อย่างเดียว นะเราต้องรู้ด้วยเราเป็นเภสัชเราต้องรู้ทางบวกทางลบ นี่อันนี้คือลักษณะของต้นเท้ายายม่อม นะซึ่งจะอันนี้เท้ายายม่อมเท้ายายม่อมจริงๆมันมี 2,000 เท้ายายม่อมประเภทหัว นะครับต้นเหมือนหัวบุกอย่างเงี้ยนะ มีหัวนั้นเป็นแป้งเท้ายายม่อม แต่เท้ายายม่อมทางยาของเราคือใช้ต้นนี้ นะมีลักษณะ นะเหมือนต้น เป็นไม้พุ่มนะครับขึ้นไปโดโดลำต้นก็จะขึ้นโดโดแล้วจะมีไหลขึ้นไป มีไหลแตกออกไปเป็นต้นใหม่ นะครับเท้ายายม่อมตัวนี้แก้พิษฝีพิษงูนะครับเท้ายายม่อมแก้พิษไข้ลดความร้อน นะกลุ่มของเขานี่ก็อยู่ในยาห้ารากเหมือนกัน นะยาห้ารากเราก็จะท่องว่ายายพรชิงนางคนทา ยายก็คือเท้ายายม่อมพรก็คือรากมะเดื่อชุมพร ชิงก็คือชิงชี่ นะฮะนางก็คือรากยะนางคนทาก็คือรากคนทา นะครับอาจารย์ก็สรุปให้ฟังว่านั้นกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกัน นะก็ยายพรชิงนางคนทาก็กลุ่มแก้ไข้ นะครับ จริงๆมันมีชื่อโบราณอีกชื่อหนึ่งแต่เขาไม่ได้ลงในนี้นะอาจารย์เคยไปเจอเขาเรียกว่าต้น ยั่นธรณี นะยั่นธรณีหรือยันธรณี นะมีบางตำราคือเขียนตำรับตำราไว้แล้วก็ ไม่ได้พูดชื่อจริงๆพูดในนามแฝงเอาไว้หรือแอบแฝงเอาไว้ ชื่อยั่นธรณีนะ แต่ถ้าในนี้จริงๆเท้ายายม่อมเนี่ยก็จะมีสองสีนะครับดอกสีแดงกับดอกสีขาว นะครับ ดอกสีขาว ชัดไหมชัดไหม ใครขาดใครหายเหรอโอเคแล้วเดี๋ยวไปตามไฟล์ ที่อาจารย์จะลงไว้อีกทีแล้วกันเนาะไฟล์บันทึกไว้นะ เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะติดขัดเรื่องระบบออนสกายก็ได้ นะมันมีสะดุดอยู่เหมือนกันนะ เท้ายายม่อมก็มีดอกสีขาวกับดอกสีแดงดอกสีขาวเราเรียกว่า ปู่เจ้าหายใจไม่รู้ ขาด จำไว้นะ แต่ปทุมราชานี่หมายถึงดอกสี แดง จดไว้ด้วยนะครับ นะสีขาวคือปู่เจ้าหายใจไม่รู้ขาดในหนังสือเราอาจจะไม่ได้จดไว้ นะพวกเราเปิดหนังสือตามแล้วก็จดเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ สีแดงคือปทุมราชาแต่ถ้าสีขาวคือปู่เจ้าหายใจไม่รู้ขาดนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ดีมากนะลดพิษลดความร้อนไอ้ตัวยายม่อมเนี่ยจริงๆที่ตัวอย่างยาที่เราให้ไปเนี่ยที่บอกว่ายายมือรูนะจริงๆคือลำต้นของเขา ถ้าเป็นรากแท้ของเขาจะไม่มีรูเลยครับ ก็เป็นที่เข้าใจผิดกันมาตลอดนะบางคนเพราะว่าตัวรากเนี่ยหายากในวงการแพทย์ก็เลยเอาต้นมาแต่ก็บอกว่าราก นะก็บอกว่าเป็นรากเท้ายายม่อมแล้วก็เลยจำผิดกันมาว่ายายมีรูยายมีรู นะจริงๆแล้ว รากของเขาไม่มีรูเลยนะครับถ้าจริงๆแต่ในทางวงการยาของเราแล้วมักจะเอาลำต้นมาใช้แทน แล้วก็ติดคำว่ามีรูไปก็เลยมีลักษณะถ้าใครมีตัวอย่างให้เปิดดูได้เลย นะฮะให้หยิบมาดูเลยว่า ธนาโชติตัวอย่างยาอยู่ใกล้ๆไหมครับ ลองหยิบดูซิเจอไหม พี่คันชิตมีตัวอย่างยาแพรว ตัวอย่างยามีแล้วพี่สิริพรมีตัวอย่างยาไหมครับ อ๋อต้นสดมีแล้วแล้วพวกตัวยาแห้งมีไหมครับ
มีเป็นบางอย่าง
ไม่ครบมีประมาณกี่ร้อยตัวครับต้องเตรียมไว้สัก200ตัว โอ้ แล้วมีตัวอย่างยาตัวนี้ไหมเท้ายายม่อม นะตัวไหนไม่มีเราต้องโน้ตติ๊กไว้นะตัวนี้สำคัญมากนะครับ ข้อสอบถ้าเราไปสอบภาคปฏิบัติจะเจอบ่อย ปีที่แล้วออกเป็นลักษณะเป็นไฟล์ภาพอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาโชว์ต้นขึ้นมาแล้วก็ถามเราแล้วให้ตอบเลยครับ ไม่ได้มีแลบกริ้ง ปีนี้ เป็นต้นสดต้นแห้งแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นสดแล้วก็เป็นของแห้ง นะครับแล้วก็จะเป็นฉายเป็นภาพขึ้นสไลด์ให้เราดูแล้วก็ถามเราในภาคปฏิบัติ นั้นปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะกลับมากริ้งหรือเปล่านะครับเอาเดาใจเขาไม่ถูกจริงๆนะ ปีที่แล้วออกเป็นไฟล์ภาพเลยบางคนก็ชะเง้ออยู่ข้างหลังมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะเวลาก็จำกัด ฮะ
ต้นแห้งจะดูยาก
เขาคงจะเลือกต้นแห้งแล้วก็ตรงที่มีสัญลักษณ์ ชัดๆนะอย่างละยายมีรูเงี้ยอย่างลักษณะของย่านางเงี้ย ฉายที่หน้าตัดลักษณะหลายๆภาพให้ดู นะครับ